สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีสาวๆทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้นะคะฟ้ามีผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ มานำเสนอสำหรับสาวๆท่านไหนนะคะ ที่บอกว่าชอบกินจุกกินจิบชอบกินของหวาน ชอบทานเยอะชอบทานบุฟเฟ่ต์นะคะ แล้วก็อยากลดน้ำหนักแต่ลดไม่ได้สักทีนะคะสำหรับวันนี้นะคะฟ้ามีสิ่งดีๆมาแนะนำเลยสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของ สแลมดีนะคะ ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ประกอบด้วยสมุนไพร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสมอไทย สมอเทศ มะขามป้อมนะคะ เยอะแยะมากมายนะคะ อัดแน่นด้วย สมุนไพรอย่างเดียวเลยนะคะ และตัวนี้นะคะฟ้าบอกเลยว่าฟ้าเนี่ยได้ทดลองกินเองมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว ก็ทำให้ฟ้าเนี่ยมีน้ำหนักที่ลดลงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกินเยอะแค่ไหนก็ช่าง กินดึกแค่ไหนก็ช่าง น้ำหนักก็ยังลดและหุ่นก็ยังเฟิร์มอยู่นะคะ แล้วก็สำ- สำหรับสาวๆท่านไหนนะคะ ที่อยากมีรายได้ระหว่างเรียนนะคะ ก็สามารถมาสมัครเป็นตัวแทนได้เลย ฟ้าจะทิ้งไลน์ไว้ให้ข้างล่างนี้นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่บอกว่าเคยกินมาหลายยี่ห้อแล้ว ไม่ดีขึ้นเลย ไม่ลดอะไรเลยสำหรับตัวนี้นะคะ ผายลมนะคะ ก็ไม่เป็นไขมันนะคะ แล้วก็กิน